สวัสดีครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่งครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้เราจะภาพภาพการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบรายการ TOYO CHAEFFLER Racing Car Thailand ครับ สนามที่ แปด ครับ อีเวนท์ที่ สิบ ในรุ่นของ สี่สิบแปด Racing Car และในรุ่นของ เอฟ หก ครับแล้วต้อนรับเข้าสู่สนามพีระเซอร์กิตพัทยาครับแม่รุ่นนี้รุ่น สี่สิบแปด Racing Car รถทั้งหมด สามสิบสอง คัน โอ้โห หมายเลข หกสิบ นี่ศิริวิทย์สมหมาย หมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง อาทิชัยณคต หมายเลข สี่หนึ่งเก้า ทัศพลโกศลนันท์และ สี่เจ็ดห้า ครับชาวนันท์สุขุมสมภักดิ์ครับบอลโรลลิงซานครับฝนตกแล้วด้วยนี่ หมายเลข สิบแปด อยู่อันดับที่ สอง นี่ หมายเลข แปดสิบ ครับอยู่ในกิจที่ หนึ่ง หกสิบ ขึ้นนำครับตอนนี้นี่ขึ้นนำมา หกสิบ กับ สิบแปด ครับอือหือหลุดออกมาแล้วอุ้หลุดมาครับหมายเลข สิบแปด ครับ ขวาออกมาเม่งกำแพงเข้าไปเรียบร้อยครับสตาร์ทอยู่กิจที่สองครับหมายเลขสิบแปดนี่วินยูแสงก้าเรียบร้อยครับนี่โอ้โห ยับเยินยับเยินยับเยินไม่มีปัญหาครับเอาเปิดเกมมา หมายเลขหกสิบครับสรวิทย์สมหมายนี่อยู่ใน under หนึ่งเจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับโอ้โหหลายรุ่นหลายรุ่นรวมมีมีรุ่น only มี class A class B มี under โอ้มี new gen นี่รุ่น junior โอ้สามรุ่นสี่ห้ารุ่นรวมอยู่ในนี้ครับ <laughs> เป็นแกงโฮอยู่ในนี้ครับไม่มีปัญหาครับฝนตกๆอย่างนี้ความมันอยู่ตรงนี้ครับขึ้นนำมาจากฝูงแล้วตอนนี้หมายเลขหกสิบครับหมายเลขหกสิบนี่สรวิทย์สมหมาย ตามมาด้วยหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งครับอธิชัยคณะคตครับรุ่น only โอ้โหพีระเซอร์กิตนี่ตอนนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยสนามครับ เขาอยู่เธอหลังเขามาหมายเลขหกสิบก็ยังเป็นผู้นำทศพลโกรานนท์ครับจากจังหวัดจันทบุรีหมายเลขหนึ่งสี่เก้าขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่นะครับตอนนี้ <laughs> โดยมีรถหมายเลขสี่เจ็ดห้าครับสี่เจ็ดห้านี่ชวชาสุขุมพักนี่ใน class A มาเป็นอันดับที่สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งครับตอนนี้อยู่อันดับที่สองแล้วครับ แหมคันนี้โอ้โหเมื่อกี้สิบแปดน่าเสียดายครับสตาร์ทมาเป็นอันดับที่หนึ่งโอ้ยสี่เจ็ดห้า <laughs> แรงมาเลยครับชวชาสุขุมพักนี่สาเต็มเต็มมาเลยครับตอนนี้นี่ ถือว่าช่วงล่างดีอย่างดีฝนตกๆอย่างนี้ไม่กลัวครับไม่กลัวมาอยู่ที่ฝีมือเท่านั้นเองครับ โอ้โหแทงขวาขึ้นมาเลยตอนนี้นี่ หนึ่งศูนย์หนึ่งนี่ไม่ยอมครับอธิชัยคัดคดนี่ณคดอธิชัยณคดต้องยอมต้องยอมครับมาอย่างนี้ฝนตกๆอย่างนี้อันตรายอันตราย สี่เจ็ดห้า ชวชาชวชาเอาแล้วเอาคืนหนึ่งก็หนึ่งเอาคืนครับอธิชัยเอาคืน คืนนำแล้วครับตอนนี้ พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
The next chapter of the Pride สะท้อนอีกขั้นของความภูมิใจ All New พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ ครับมาชมกันต่อครับมาฝนก็ยังตกโปรยปลายยิ้มยิ้มฝนตกชิมชิมเยชิมเก็บเห็ดครับเกมในสนามก็ยังมันสดจุดติงติงครับหมายเลขหกศูนย์ยังเป็นผู้นำศิลปินยังเป็นผู้นำตอนนี้ ไม่มีใครกล้าพลีพรามครับตอนนี้นี่เพราะทางมันลื่นครับทางมันลื่นเขาโค้งฮอนด้ามายิงเข้าทางตรงหนึ่งสามเจ็ดโอ้โห มาอีกคันหนึ่งแล้วครับคันนี้หนึ่งสามเจ็ดธนพลกมลศรีนี่หนึ่งอยู่ใน class A ครับโอ้อยู่อันดับที่หกครับโอ้โหนี่กันนี่ครับ โอ้ยหลายรุ่นครับไม่ว่าจะเป็น under ไม่ว่าจะเป็น only class A class B แล้วก็ในรุ่นของ junior ในรุ่นของ new gen เอาแล้วเป็นแกงหกอยู่ตรงนี้นะครับแต่เวลามอบรางวัลเนี่ยแยกรุ่นนะครับรุ่นใครรุ่นมันตอนนี้อันดับที่หนึ่งในรุ่นของ under พันเจ็ดร้อยซีซีนี่ศิริวิทย์สมหมายมาเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นแต่ในรุ่น only นี่อันดับที่หนึ่งเป็นของอาทิตย์ชัยเรามาดู overall กันดีกว่าอย่าลืมสับตะไคร้ปิ้ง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 ให้นายงได้ขอบพระคุณขอบพระคุณครับ อ่า แล้วก็แฟนเพจครับ World of Speed เก้าเก้าห้าหนึ่ง Facebook นี่ชาลวียง Facebook Fanpage แล้วก็ World of Speed Channel มาคลายกลุ่มนะครับยังไงกดไลค์กดแชร์ให้นายงด้วยขอบพระคุณครับ โอ้โหมาเป็นฝูงนะครับตอนนี้สี่สามสี่อือหืออยู่นู่นนะครับอยู่สำหรับท้ายๆเลยครับสี่สามสี่ตอนนี้นะ <laughs> อานันต์กุลนิ่มนวลครับ new gen ครับอยู่อันดับที่ห้าของในรุ่นนะครับมาแล้วครับร้อยอาตอนนี้แม่ไม่มีใครผีผามครับทางมันลื่นทางมันลื่นมันลื่นโอ้โหสไลด์เลยครับตรงนี้ร้อยอาตรงนี้ track มันลื่นจริงๆเขา เอส หนึ่งมาหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งนี่ไมเคิลมิสเตอร์ไมเคิลลงใน class B นะครับ class B อยู่อันดับที่สองในรุ่นครับแต่ overall นี่อยู่อันดับที่สิบเอ็ดครับ สี่เจ็ดหกมาอีกคันหนึ่งแล้วครับตอนนี้อรุจาศรีลักษณ์ใน class B เขาอยู่อันดับที่สี่นี่สี่เจ็ดหก อืมสายรุ่นหลายรุ่นนะเจ็ดรุ่นรวมกันอยู่ตรงนี้ครับมาดู overall อีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขหกศูนย์ศิริวิทย์สมหมายนี่ยังเป็นเจ้าฝูงยังเป็นผู้นำตามมาด้วยหนึ่งศูนย์หนึ่งอาทิตย์ชัยณคตครับ แล้วก็สี่เก้าหนึ่งทศพลโกศลนันท์ครับนะฮะเป็นที่หนึ่งในรุ่นแต่ overall อยู่อันดับที่สาม นี่สี่เจ็ดหกครับโอ้โหอยู่อยู่สี่เจ็ดหกนี่อยู่อันดับที่สิบสามแต่อยู่อันนี้อันดับที่สามในคลาส B มานี่แล้วนี่นี่คันนี้ครับโอ้โหโอเวอร์ออนอยู่อันดับที่สามยองมาเลยครับโตต้าคันนี้นี่ <laughs> โอ้สวยรถสวยรถสวยรถสวยอ่าแต่ track มันลื่นครับ track มันลื่นจริงๆครับในรุ่นของสี่สิบแปดเป็นขับเล่นเป็นนักแข่งมือใหม่ๆทั้งหมดเลยครับหมายเลขหกศูนย์คือผู้นำครับศิริวิทย์สมหมาย ผู้นำใช้สามดอ <coughs> นี่ดูน้ำมาหยดเต็งๆท้ายรถเลยครับตอนนี้นี่ ไม่มีใครกล้าพีความไม่กล้าบุญครับไม่กล้าบุญต้องประคองครับเลยมีรถหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอธิชัยนักโคได้ตามมาเป็นติดๆเลยขณะนี้ สีต้องหนีครับและรอบสุดท้ายแล้วด้วยและรอบสุดท้ายเอาแล้วไม่มีอะไรจะสูญเสียหนึ่งศูนย์หนึ่งมาดูหนึ่งกับสองครับคู่นี้ หนึ่งกับสองครับอาทิชัยเองก็ไม่กล้าจะผีผามขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้ำมันดีดเข้าหน้าโอ้ยนี่กลุ่มหลังนี่นี่กี่คำหนึ่งสี่เก้า หมายเลขหนึ่งที่อามาอันดับสามนี่ทศพลโกรานนท์ครับโอ้หงฟ้าเลยบอกเอานอกรอบนอกรอบขายไปเกี่ยวถอยไปลบไปลบไปหนึ่งสี่เก้ามาจากนู่นนะครับ มาจากจันทบุรีคัดที่หนึ่งในคัดบีครับแต่โอเวอร์ออนอยู่อันดับที่สามทศพลโกศลานันท์โดยมีรถหมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดสี่ชวชาสุขุมพักนี่ตามมาเป็นอันดับที่สี่ สี่เจ็ดห้านี่สี่เจ็ดห้าคันนี้มาเป็นอันดับที่สี่ หกศูนย์หนึ่งกับสองครับคู่นี้ เหลืออีกนิดเดี๋ยวมาครึ่งรอบแล้วครับตอนนี้นี่ข่าวร้อยอามา กำลังจะรอบซุ้มยาง ไอ อาร์ ซี ปาบเข้าไปอือหือถ้าพลาดโดนติดรถนอกรอบอื้อชิดเข้าไปแล้วตอนนี้อธิชัยนครติดเข้ามาติดเข้าไม่แลกไม่แลกไม่แลกโอ้แล้วก็เลี้ยวขวามาถงหมักลุกรออยู่ข้างหน้าครับตอนนี้นี่ครับถงหมักลุกรอติดรถนอกรอบนอกรอบคันนั้นคันหลังศีรษะไม่เกี่ยวเรียบร้อยครับหมายเลขหกศูนย์ครับศิริวิทย์สมหมายนี่รับธงหมากลุกเป็นคันแรกตามมาด้วยรถหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอธิชัยนคร แล้วก็อันดับที่สามครับมาพอดีเลยครับนี่คือทศพลโกศลานันท์ แล้วก็อันดับที่สี่ สี่เจ็ดห้านาวชาสุขสมพักครับแล้วก็หมายเลขแปดศูนย์จุลเทพสุพรรณรัตน์ครับเรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของสี่สิบแปดเลสซิ่งครับพักกันสักครู่เดี๋ยวท่านมาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เวฟใหม่เครื่องยนต์ใหม่
เชื่อใจได้เป็นที่หนึ่งนะคะ
ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ Honda Smart Engine ประหยัด แรง ทนทานขึ้น All New Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เพื่อนร่วมทางที่ใช่
เพื่อนร่วมทางที่ใช่เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เชื่อใจเป็นที่หนึ่ง
เบรกอย่างมั่นใจใช้ Run Stop รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ King เซนรามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับอีกรุ่นหนึ่งครับรุ่นนิโตครับ เอฟ หก ครับเนี่ยเลโทรถโบราณโบราณรถเก่าๆครับมามากกว่าสิบ up สิบห้าปีครับยี่สิบมิสอุดครับมาจากพัทยามิสอุดนี่ใช้รถหมายเลขหนึ่งครับเอาและแบบ rolling start เหมือนกันครับสตาร์ทออกมาป๊าบเข้ามาเปิดเกมขึ้นมาหมายเลขหนึ่งครับอูดครับหมายเลขหนึ่งแทงขึ้นมาโอ้โห ชิงเหลี่ยมครับหัวแถวนี้เป็นนักแข่งต่างชาติเป็นส่วนใหญ่มิสเตอร์อุดครับบิใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็มีหมายเลขแปดที่คริสคริสพรารัม หมายเลขสองนี่สเตฟาน แล้วก็หมายเลขสี่เดียวดานิเอลแล้วก็หมายเลขหกนี่สเตอร์เลนครับโอ้โหฝรั่งล้วนๆห้าคันข้างหน้านี่เป็นนักแข่งต่างชาติแล้วก็สมมติจะไปใช้รถชาวยุโรปครับแต่เป็นคนไทยได้ใช้รถญี่ปุ่น โอ้ยเบรกตัวก็เอาแล้วสนามเริ่มมาแล้วครับแดดออกแล้วตอนนี้นี่ สนามเริ่มแห้งความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเอาอุดยังมานำเป็นผาทุงนั่นกันนี้หมายเลขหนึ่งตามมาด้วยหมายเลขแปดสิบสี่คริสพามแรม คริสพามแรมนี่ก็เป็นนักแข่งชาติอีกคันหนึ่งครับในรุ่นเดียวกันครับ เอฟ หก ทีเหมือนกันนั่นหนึ่งถึงห้าในตอนนี้โอ้โห ฉีกกระดาษเลยครับของสเตฟานมา แม่วับมาเลยครับให้ความแรงให้ความแรงของตัวเองให้ความเก่าครับ เอาละหมายเลขเจ็ดสิบธนกิจลีดอุไรนี่ เอฟ หก เอ็น เอ อย่าลืมสับตะไคร้ปิ้งปิ้งให้นายงด้วยขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ หัวออสปีดชาวแนลแล้วก็หัวออสปีดเก้าเก้าห้าหนึ่ง เฟซบุ๊กของนายงชาลวียงแล้วก็ เฟซบุ๊กแฟนเพจมาคลายกรุ๊ปนะครับอย่าลืมครับเอาและมาดูคู่นี้ครับหมายเลขห้าที่สามเศรษฐวิทย์คณารัตนอังกูลครับนี่คือในรุ่นของ เอฟ หก โอ้ยโห มันแข่งหลายรุ่นครับไม่ดูแล้วเราดู overall ดีกว่าโอ้ยขวัญออกไปไหนครับหมายเลขสามศูนย์แปดหมายเลขสามศูนย์แปดขวัญขมงชงเฉียงสรันเสรียนเสรีสุวรรณคุณครับหมายเลข สามศูนย์แปดเลยมีปัญหาเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ออกแล้วครับโอ้ยควันควันออกอย่างนี้นี่ ไหวไหมไหวไหมโอ้ต้องเข้าพิษแล้วอย่างนี้นี่ยอมแล้วครับกำลังไล่ล่าของรถหมายเลขสี่ครับมาราเนียน หลังนั้นนะจะเล่นแจ็คเกอร์ เล่นแจ็คเกอร์ก็มายอมแน่จริงไล่เข้ามาโอ้โหไล่เข้ามาดิครับไม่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 ดีกว่าสลันศรีสุวรรณคุณครับ แทงขวาขึ้นมาดาเนียนต้องเปิดให้ครับเปิดให้ครับ เอ้ยโอ้ล้อหลังซ้ายมีปัญหาครับ ไปติดบางคูดบางโคลนทำให้มีควันออกครับเอาแล้วอืมไม่ใช่น้ำมันนะครับไม่ใช่น้ำมันครับล้อหลังนี่ไปคูดกับตัวถังรถครับทำให้ยางมีปัญหาครับโอ้ยอย่างนี้จะไหวเลยจะไหวเลยมันจะไหวหรือไม่ไหวไม่รู้ไหวไม่ไหวไม่รู้หมายเลขห้านี่หมายเลขหกครับหมายเลขหกตัวนี้ หมายเลขของสเตเลนสเตเลนนี่ในรุ่นของ เอฟ หก ที กำลังหนีการไล่ล่าของหมายเลขห้าสิบสามหาสายสวิตคณารัตนอังกูล อืมมันรถมันต่างไม่ซีซีมันต่างกันครับแต่มันรถยุโรปเป็นรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นอ้าวมีโฟล์คสวาเกนมาอีกหนึ่งคันครับตอนนี้ <laughs> อ่าคันสีก็ขาวนี่อ่ะสู้สู้สู้โฟกสู้ประกบกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับตอนนี้นี่แหม่พีโอมันมีอยู่ของหมายเลขสองนี่ของเซฟานี่แรงจริงๆคันนี้นี่เซฟานี่แข่งมาเยอะครับเป็นคู่กัดคู่หูของมิสเตอร์อูดหมายเลขหนึ่งนี่คือหมายเลขหกเซเรนครับอ้าวพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed สนับสนุนโดย
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha อาร์ สิบห้า
อื้อหือใหม่จัด ทั้งข้างนอกทั้งข้างในทุกอย่างนี่ใหม่จ้ะ เฟรมใหม่ที่เบาขึ้นไม่มีอะไรหนักสกูปปี้ดีไซน์ใหม่ทุกคนตะลึงเงียบสงัด
All New Scoopy Fun District มันส์ให้สุดเว
รายการ World of Speed นำเสนอโดย แว็กวันผลิตภัณฑ์ car care ของคนรุ่นใหม่ คิงเซนร่ามอบความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับผู้ชมครับหมายเลขหนึ่งครับมิสุจะเป็นผู้นำหมายเลขเจ็ดศูนย์นี่ ธนกิจอินอุไรอยู่อันดับที่หกอยู่อันดับที่หก หก overall หก overall แต่ที่หนึ่งในรุ่นนะครับ เอฟ หก เอ็น เอ หนึ่งในรุ่นครับคันนี้แต่ overall ได้อยู่อันดับที่หก มาดูครับอุดนี่ขึ้นนำตั้งแต่รอบแรกมาจนถึงรอบเจ็ดเจ็ดเจ็ดอีกคันหนึ่งครับธีรวัฒน์สิริทัศนกุลครับในรุ่นของ เอฟ หก เอ็น โอ อยู่ที่หนึ่งในรุ่นเหมือนกันครับแต่ overall เนี่ยอยู่อันดับที่สิบโอ้โห โอ้ใช้โตโยต้าดีเอ็กคันนี้โคโรล่านี่ขุนแผนญี่ปุ่นเมื่อประมาณสักสามสี่สิบปีนี่โอ้โห ใครมีรุ่นนี้ขับก็ถือว่าสาวๆยิ้มย่องกระดิ่มอ๋อมาเจอกันกับหมายเลขหมายเลขอะไรเอ่ยหมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะโอ้แต่แต่แต่หมายเลขสิบสามครับอัครวัฒน์พัทรศิวิครับและหมายเลขแปดแปดแปดยศพลโพสุทนครับ <laughs> นี่มาดูคู่นำครับนี่หมายเลขหนึ่งอุสไม่ได้อุสกำลังนำในขณะนี้ครับ เป็นเจ้าฝูงเอาโฟคณะไม่เกี่ยวโฟไม่เกี่ยวห้าโฟคละคันโฟโคโฟของธนกิจฤทธิ์อุไรไม่เกี่ยวกันครับ <laughs> โอ้ยมีโฟกมีโตโยต้ามี บี เอ็ม ดับเบิลยู มีเบนโอมีสารพัดครบเครื่องจริงๆในรุ่นของ เอฟ หก นี่คือเป็นรถโบราณเป็นรถเลโทรถเก่าๆครับแต่คุณภาพประมาณธรรมะของเขานี่ก็ยังโอเคอยู่ครับนำมาปรับปรุงและ modify กันใหม่นี่ โอ้ยหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามนะอัครวัฒน์พัฒสิริครับ แรงมาเลยครับเป็นตัวแรงตัวเจ็บมาเลยครับตอนนี้โอ้โอ้ยกระชากมาโอ้โหแรงจี๊ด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 เลยครับเป็นรถโฟล์ฟเกนครับ โชว์เหนือชั้นให้เลยครับมาเป็นไงเป็นไง <laughs> อัครวัฒน์พัฒสิริครับ นี่ครับ โชว์ความเก๋าโชว์ความเก๋าอ่ารถสวยด้วยรถสวยด้วยรถสวยด้วยโอ้โหหายากแล้วคันนี้นี่เมืองไทยมีนับคันได้เลยนะครับคันนี้นะรถ ขนาดเล็กขนาดนี้นี่แต่แรงม้านี่โอ้โหสองร้อยอัพแล้วครับ <laughs> แต่แต่ตอนนี้เขาอยู่อันดับที่เก้านะครับอยู่อันดับที่เก้าและที่สองในรุ่นครับกำลังไล่ล่าหมายเลขห้าสิบสามเศรษฐวิทย์คุณาอังกรากูลอยู่นี่นี่คือผู้นำครับหมายเลขหนึ่งรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้ายของอุสครับอุสเมืองพัทยาธงฟ้ายกขึ้นมานี่บอกว่าเอ้ยหลบไปหลบไปรถคุณช้าถอยออกไปหมายเลขแปดสิบสี่คริส คิดพระแรมนี่อยู่อันดับที่สองเอาจบธงฟ้าอีกแล้วโอ้ยฝันกระมงยงเชงนะครับหมายเลขสองครับสเตฟานยังอยู่เขายังไม่ไปไหนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ้งๆให้นายงด้วยนะครับ <laughs> ไม่มีปัญหาครับและรอบสุดท้ายแล้วด้วย อูดยังเป็นผู้นำมาแล้วหมายเลขหกครับหมายเลขหกนี่สเตสเตเลนเอสเตเลนครับยังอยู่อันดับที่หก นี่คันนี้อยู่อันดับที่หกไอ้คือที่ห้าเนี่ยขออภัยอยู่ที่ห้าคันนี้อยู่อันดับที่ห้า อ่าที่ห้าในรุ่นด้วยโอ้โหโอเวอร์ออนก็อยู่อันดับที่ห้าและในรุ่นของเขาก็อยู่อันดับที่ห้าเหมือนกันครับสำหรับสเตเลน เป็นนักแข่งต่างชาติอีกท่านหนึ่งครับโอ้มาแข่งบ่อยพัทยาในนี้มิสเตอร์อุดนี่มาแล้วครับผู้นำ เข้าหลอดซุ้มยางอาซีเข้า เอส หนึ่ง มายิงยาวเข้ามาปั๊บเข้าไปเข้า เอส สอง ผ่านโค้งฮอนด้ามาขวาอีกทีหนึ่งครับยิงยาวออกมา แล้วขวาข้างหน้าอีกทีโทมังลุกรออยู่ข้างหน้าครับสำหรับอุส มิสเตอร์อุด มากินอยู่แถวเมืองพัทยาครับคันนี้เล่นรถมาเยอะครับแข่งมาแยะครับเจ๊งก็มาเยอะหมดก็มาแยะครับ <laughs> เรียบร้อยครับรับธงหมากรุกเป็นคันแรกครับหมายเลขหนึ่งมิสอุแล้วตามมาด้วยรถหมายเลขแปดสิบสี่ครับแปดสิบสี่คันนี้คริสพารัมครับเอาละ อันดับที่สองอันดับที่สามครับหมายเลขสองสเตฟานครับ นี่ครับคันนี้สเตฟานรับธงหมากรุกเป็นคันที่สามและหมายเลขสี่ดานิเอลครับ ดานิเอลอันดับที่สี่อันดับที่ห้าเป็นของรถหมายเลขหกเซเลนครับ เรียบร้อยครับนี่คือในรุ่นของ เอฟ หก ครับณสนามพีระสกิจพัทยารายการ World of Speed ของเรานี่จะนำภาพมันๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมชมกันอย่างจุใจเลยก็ขอขอบคุณครับผู้ให้การสนับสนุนรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ารถจักรยานยนต์ฮอนด้าโช้คอัพ วาย เอส เอส แว็กวันผลิตภัณฑ์คนรุ่นใหม่เบรกบางมั่นใจใช้รันสต็อปครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมชาลวีเพชรภูมิธรรมพร้อมทีมงานต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ